นี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่เราเต็งไว้กับมันมากว่าเป็นตัวเด็ดไตรโคมคือ extra กว่าต้นอื่นมากๆต้นนี้มีความแบบ floral ชื่นใจ สวัสดีครับผมเตอร์ GrowStuff นะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วในห้องทำดอกห้องนี้ข้างหลังผมนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันว่าห้องข้างหลังผมเนี่ยห้องทำดอกที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราต้องดูอะไรกันบ้างแล้วก็มันมีข้อผิดพลาดอะไรที่เกิดขึ้นบ้างเราจะได้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับ grower ทุกๆคนดูกันมาไปดูกันเลย นี่ก็เป็นห้องทำดอกที่1ของเรานะก็จะมีทั้งหมด3 rack อีก2เต็นท์ปลูกใหญ่ๆในนี้เนี่ยผมเนี่ยปลูกไว้ทั้งหมด2 rack ตรงข้างหลังเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ละ rack ก็คือ rack นี้1สายพันธุ์ rack ข้างใน1สายพันธุ์แล้วก็ rack ทางซ้ายมือตรงนั้นจะเป็น rack รวมสายพันธุ์หลายสายพันธุ์รวมกัน เต็นท์ปลูก2เต็นท์นี้เต็นท์นี้จะเป็น1สายพันธุ์เต็นท์นี้จะเป็นสายพันธุ์รวม เดี๋ยวเราเริ่มจากเต็นท์สายพันธุ์รวมเต็นท์นี้ก่อนเลยเต็นท์นี้เนี่ยที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกเพื่อที่จะได้รู้ว่าต้นแม่ต้นถัดไปคู่ควรหรือเปล่าก็คือเรามาลองทำดอกนี่เองเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าต้นแม่ที่เราคัดมาเนี่ยมันดีหรือเปล่าเต็นท์เนี่ยก็เป็นเต็นท์ที่ผมชอบมากๆเพราะว่ามันรวมสายพันธุ์ที่ผมคิดว่า มันดีแล้วเราก็มาลองทำดอกกันแล้วปรากฏว่ามันก็ดีอย่างที่คิดไว้จริงๆเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเนี่ยมีโอกาสที่เชื้อราจะติดดอกสูงมาก อย่าลืมว่าถุงมือที่ใช้นี่ต้องเป็นถุงมือที่แบบไม่มีแป้งนะ มาดูกันต้นแรกต้นนี้ผมชอบมากก็คือหลายๆคนถามว่ากัญชาแพงทำไมถึงแพงคือจริงๆกัญชาแพงเนี่ยมันมีเหตุผลของมันอย่างเช่นต้นนี้เนี่ยจะสังเกตว่าแม้กระทั่งเราปลูกดีอย่างไงเนี่ยเนื้อดอกมันไม่มีทางเยอะได้เลยเห็นไหมมันจะแบบว่าเป็นทรงแบบยาวๆเห็นไหมเหมือนแบบซาติว่าหน่อยเห็นไหมแต่ว่าไตโคมของเขาเนี่ยดูดิหนามาถึงใบหนาแบบว่าหนาจัดๆหนาทุกอันแน่นไตโคมแบบแน่นมากถ้าดูจากทรงดอกมันก็คงจะออกซาติว่าหน่อยๆซึ่งผมชอบมากต้นนี้แต่ว่าดูดิดูน้ำหนักดอกมันดิแบบว่าความใหญ่อะมัน1ต้นเนี่ยผลผลิตมันก็จะน้อยกว่าต้นอื่นๆเพราะฉะนั้นต้นพวกเนี่ยถามว่ามันแพงควรที่จะแพงไหมมันเหมาะสมกับราคาที่แพงต้นข้างในนี้ ต้นกลางต้นนี้ผมก็ชอบมากนี่เห็นไหมเหมือนทัฟเฟิลอะแทนที่มันจะโตขึ้นแต่มันโตออกด้านข้างแล้วก็แน่นสวยงาม นะ ซึ่งก็คือดอกเนี่ยไม่ได้เหมือนทัฟเฟิลทุกดอกเลยนี่ผม love อีกต้นหนึ่งที่ผม love ต้นที่ love ถัดไปต้นนี้แต่ว่าต้องขอโทษด้วยเพราะว่ากล้องเนี่ยมันส่งกลิ่นไม่ได้แต่ว่ากลิ่นมันเหมือนกับฮอกไกโด milk อ่ะก็เลย love เหมือนกันที่เหลือก็เป็นต้นแบบว่าเนื้อละเอียดนะต้นนี้คือเนื้อละเอียดมากมาซูมดูใกล้ เนื้อละเอียดดียังไงดูเวลาทิมดอกออกมาดอกมันจะกลมสวยแล้วก็มันจะไม่ร่วนข้างในเห็นไหม คือเนื้อละเอียดสวย perfect แน่นก็ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเราปลูกด้วยปุ๋ย King Well นะทุกคนแล้วก็ในห้องเนี่ยเราใช้ EC ประมาณ 4.0 ถึง 4.5 ในการปลูกจริงช่วงทำดอกซึ่งโคตรบ้าจะเห็นว่ามันมีใบไหม้นิดนึงเพราะว่าเราปลูกกัน EC แบบ 4.5 run off ออกมาเนี่ย5กว่า EC ก็คือแบบว่ามันสูงมากก็ยังเอาอยู่ต้นก็ยังไหวเราปลูกเอาแบบความสะใจล้วนๆต้นนี้ดู rack นี้ rack นี้ไม่ใช่ดิมาดูเต็นท์นี้เต็นท์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ลันมัฟฟินนะเราปลูกเป็นต้นเดียวกันหมดเลยแล้วก็จะดูแบบเละเทะนิดนึงเพราะว่าเราเน้นแบบว่าให้ได้ยูสูงสุดที่สุดในเต็นท์เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในเต็นท์ไซส์ 1.2 เนี่ยเต็มที่มันได้ยูเท่าไหร่ถ้าสังเกตปลูกเอายิวกับปลูก taste เพื่อสวยงามมันต่างกันนะนี่คือปลูกเอายิวเต็นท์นี้ ทีนี้มาดูอ่ะ rack พวกนี้คือการปลูกเอายิวหมดเลยเราจะปลูกให้ได้แบบว่าเต็มพื้นที่หน้าตัดที่สุดแล้วก็มีความลึกให้ได้มากที่สุดแต่ว่าไม่ลึกเกินไปเพราะว่าถ้าเราปลูกลึกเกินไปสังเกตหนึ่งต้นเนี่ยนะมันจะมีส่วนที่เป็นก้านด้วยส่วนนี้แล้วก็ส่วนที่เป็นต้นด้วย ถ้าเกิดเราปล่อยดอกให้มันเต็มต้นทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่าดอกด้านบนมันก็จะไม่เต็มที่ละเราก็ต้องทิมออกไปดอกที่มันเล็กๆพวกเนี่ยเราก็มีการคัดออกไปตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ามาดูตรงนี้นี่ก็เป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดเรามีการทิ้งดอกที่แบบว่าก้านเล็กๆแล้วก็ไม่โดนแสงเต็มที่ไว้ด้วยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงดอกที่ก้านเล็กแล้วก็โดนแสงได้ไม่เต็มที่ดูดิป๊อปคอร์นอ่ะอย่างเงี้ยเอาไปก็แบบว่าไม่มีประโยชน์ถ้าดอกไหนที่แบบว่าได้รับพลังงานเต็มที่เนี่ยมาดูทางนี้ อย่างดอกนี้โอ้โห ดูความขาวมาซูมใกล้ๆขาวแบบว่า ขาวจั๊วไม่เมาให้มันรู้ไปดูดิเนี่ยเห็นไหม ตัวความสวยของดอกเนี่ยผมมองว่าก็โอเคเลยมันจะ trim ออกมาได้เนื้อไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเราเน้นปลูกสายพันธุ์ที่แบบว่าเทอร์ปีนเยอะไตรโคมเยอะ THC สูงซึ่งเนื้อดอกมันก็จะน้อยเป็นเรื่องปกติซึ่งเรายอมตรงนี้เพื่อที่จะแลกกับคุณภาพ มาดูวิวนี้ ตรงนี้เนี่ยตัวดอกเนี่ยไตรโคมเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่ามันสีเนี่ยมันขาวขุ่นชัดตั้งแต่มองแบบไม่ต้องมองผ่านแว่นก็ชัดแล้วว่ามันขาวขุ่นมันไม่ได้ขาวใสแน่นอนเห็นไหมการที่มันขาวขุ่นเนี่ยมันก็พอไม่จะเก็บเกี่ยวแล้วแต่ว่าเราก็ควรที่จะเอากล้องมาส่องดูว่ามัน มีสี amber หรือว่าสีอำพันแค่ไหนถ้ามันมีสีเหลืองอำพันประมาณ 10% อย่างเงี้ยก็ควรเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วเพราะว่าถ้ายิ่งมีเยอะเนี่ยดอกมันจะเริ่มม่วงแล้วก็มี CBD สูงขึ้นมาแทน THC แล้วก็ถ้าสังเกตอีกอย่างหนึ่งดูทางนี้ อย่างนี้ ดอกที่ได้รับพลังงานสูงหรือว่าปุ๋ยดีเนี่ยใบอ่ะมันจะงวมขึ้นอย่างนี้นะใบจะงวมขึ้น แล้วก็จะดูแบบว่าพร้อมรับพลังงานตลอดอย่างเงี้ยคือโอเคแต่ถ้าใบมันอย่างเงี้ยอ่อนอย่างเงี้ยตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราต้องมาดูว่าปัญหาเกิดจากอะไรนี่ดูมาดูซูมดูไตรโคม ดอกแน่นนี่ยังไม่แห้งยังแน่นขนาดนี้ ตัวนี้มาดู rack รวมกัน rack รวมเนี่ยก็เหมือนกันเป็นพวกสายพันธุ์ที่เรา test ว่าใครจะได้เป็นแม่ใน crop ถัดไปนะซึ่งเราก็ลงทุนปลูกกันเลยจะได้เห็นมาดูสายพันธุ์เอเลี่ยนกันว่ามันเป็นยังไงแบบไหนที่ไม่ควรปลูก นี่คืออันเนี้ยโดยตัวส่วนตัวผมเองผมอยากรู้ว่าไอ้ต้นที่มันแบบว่าออกมาเป็นเอเลี่ยนเนี่ยดอกมันจะเป็นยังไงก็นี่เลยเนี่ยมาดู เหมือนข้าวอ่ะเหมือนต้นข้าวทุกคนเนี่ยมีใบออกมาแบบไม่รู้ว่าการใช้งานจะเป็นยังไงผมก็ลองรอทดสอบอยู่ถ้าการใช้งานมันดีก็ไม่แน่เราอาจจะคัดมาเป็นแบบว่าสายพันธุ์สุดเจ๋งของเราแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูทรงแล้วไม่รู้ว่ารสชาติกับเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงเทียบกันกับเพื่อนข้างๆอ่ะตรงนี้ดอกเนี่ยเนื้อละเอียดไงมาดูเวลาทิมออกมาเนี่ยเขาจะสวยแล้วก็เนียนไตคมแน่นดอกก็แน่น นี่คือ perfect นะช่อนี้คือแบบขาวจั๊วเลยเนี่ยซูมดู ก็คือต้นนี้ก็จะเหมือนกันหมดเห็นไหมต้นเดียวกันจะเหมือนกันหลายคนอาจจะแบบคนที่ไม่เคยปลูกกัญชาจะไม่เชื่อแบบว่าเฮ้ยกัญชามันจะแบบแตกต่างกันมีหลายสายพันธุ์เยอะขนาดนั้นมันดูแล้วเหมือนกันบอกเลยว่าไม่เหมือนกันนี่แค่เปิดคลิปให้ดูนิดเดียวยังเห็นแล้วว่าไม่เหมือนกันเลยแต่ละต้นมาดูต่อดูต่อ ต้นนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันที่ผมชอบเนื้อเนียน เนื้อเนียนเนื้อเยอะนี่มาดูตรงนี้ดูตรงนี้ นี่คือที่หนึ่งฮีโร่ของ crop นี้ทุกคน ดูความขาว นี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่เราเต็งไว้กับมันมากว่าเป็นตัวเด็ด ดูดิสีแต่น้ำลายไหลอ่ะน้อยมากที่กัญชาที่ผมเห็นแล้วแบบจะน้ำลายไหลอย่างนี้เนี่ยคือน้ำลายไหลจริงๆ ดูดิ ขาวเนื้อแน่นเนียนแล้วแบบไตรโคมคือ extra กว่าต้นอื่นมากๆต้นนี้กลิ่นก็แบบมีความแบบ floral ชื่นใจ โอ้ ดี โอ้ ไม่ไหวนี่คืออยากดูดจริง แล้วก็แหลกนี้แหลกนี้ต้นเนี้ยจะออกสีชมพูหน่อยๆตรงโซนนี้ก็คือคุณภาพเหมือนกันอะ สังเกตว่ามันจะออกสีแดงนะทุกคนกัญชาเนี่ยมีหลายสีผมบอกเลยว่ามีตั้งแต่เขียวเข้มเขียวอ่อนเหลืองชมพูแดงม่วงดำมีทุกสีคือบางคนปลูกออกมาแล้วแบบเฮ้ยต้นมันดูโทรมจังคือบางทีมันแค่สีเหลืองทุกคนมันแค่แบบดอกต้นเขาเป็นสีเหลืองมันไม่ได้ดูโทรมเราต้องแยกให้ออกว่าต้นมันสมบูรณ์หรือว่าต้นมันโทรมกันแน่อ่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องเช็คเชื้อราว่าในช่อดอกเนี่ยมีเชื้อราหรือเปล่าเราต้องคอยมอนิเตอร์ตลอดแต่ทีนี้เราก็คือไม่เจอเลย ก็ฝากไว้ด้วยทุกคนสายห้อยคอ King Well King Well เป็นปุ๋ยที่เราใช้อยู่ในห้องนี้แล้วก็เป็นแบรนด์ของเราเองซึ่งเราภาคภูมิใจมากผลิตในไทยแล้วก็ออกแบบกันโดยคนไทยซึ่งเราก็ support grower คนไทยแล้วทุกคนแจกฟรีสายนี้สำหรับคนที่สั่ง King Well ตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปแจกฟรีทุกออเดอร์แล้วก็เราจะมีกิจกรรมรีวิวการใช้งานปุ๋ย King Well แล้วก็จะแจกสายห้อยคอฟรีทุกๆคนนะตัวสายเนี่ยนี่มีสายสำหรับห้อยอเนกประสงค์มีขอเกี่ยวห้อย PH Pen ได้ ตรงนี้ทำเป็นพวงกุญแจได้ตรงนี้เขียนว่า support local grower ก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคน King Well ประมาณนี้ในการพาชมฟาร์มในวันก่อนเก็บเกี่ยว เดี๋ยววันเก็บเกี่ยวจะถ่ายคลิปหนึ่งแล้วก็วัน trim เราจะใช้เครื่อง trim เราก็จะถ่ายคลิปหนึ่งหวังว่าประสบการณ์ความรู้ตรงเนี้ยมันจะแชร์ให้กับนักปลูกทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ยังไงถ้าชอบคลิปเนี่ยก็กดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ประมาณนี้วันนี้สวัสดีครับ